ตอนที่โลกกำลังก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
오빠 이제 실버타운 가시겠네요?
ชายคนหนึ่งกล้าประกาศกลางรายการทีวีว่า ฉันเป็นเกย์
대장 내시경 예약됐나요?
เขาคือฮงซอกชอน ผู้เปิดทางให้ LGBTQ ในเกาหลีใต้ แม้จะถูกแบนจากหน้าจอไป สาม ปี ที่เราอยากให้คุณฟังไว้ ฮงซอกชอนรู้ตัวตั้งแต่เด็กว่าเขาชอบผู้ชายและฝันอยากเป็นนักแสดงจนทำสำเร็จ ฮงซอกชอนเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบก่อนจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะผู้ประกาศข่าว ขณะที่ชีวิตของเขากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ปี สองพัน ฮงซอกชอนในวัย สามสิบ ปี เลือกพูดความรู้สึกในใจที่เก็บมาหลายปีผ่านรายการวาไรตี้ว่า ฉันเป็นเกย์ คำพูดนั้นเหมือนทิ้งระเบิดลงใจกลางเกาหลีใต้ ชื่อเสียงที่สั่งสมมาพังทลาย ฮงซอกชอนถูกแบนจากจอเกาหลีใต้ไป สาม ปี หก เดือน สูญเสียงาน สูญเสียเพื่อน ถูกข่มขู่จนถึงขั้นหวาดกลัวชีวิต ช่วงเวลานั้น ฮงซอกชอนเหมือนถูกตัดขาดจากโลกใบเดิม ระหว่างนั้นเขาเปิดร้านอาหารเล็กๆอยู่ที่ย่านอิแทวอน แม้ช่วงแรกจะเงียบเหงา แต่ฮงซอกชอนไม่ยอมแพ้ ใช้ใจและความพยายามเติมเต็มร้านเล็กๆนั้นจนกลายเป็นอาณาจักรธุรกิจ ก่อนที่เขาจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งจากบทบาทนักแสดงที่เป็นเกย์จากเรื่อง Perfect Love ละครเรื่องนี้ช่วยเปิดประตูสู่การยอมรับความหลากหลายทางเพศในสังคมเกาหลีใต้ การคัมเอาท์ของเขาสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ให้กับสังคม เมื่อนิตยสารไทม์เอเชียเลือกฮงซอกชอนเป็น Asian Hero ในปี สองพันสี่ และเขาเองก็ตัดสินใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกพรรค Democratic Labour Party ในปีเดียวกัน วันนี้วันที่โลกเปิดกว้าง ฮงซอกชอนกลับมารันวงการอีกครั้งในฐานะพิธีกรช่อง Jewelry Box ชวนหนุ่มในวงการมาพูดคุยกัน และยังเป็นวิทยากรให้กับมหาวิทยาลัยหลายแห่ง ฮงซอกชอนไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตตัวเอง แต่เขาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของความหลากหลายทางเพศในเกาหลีใต้ และยังเปิดทางให้ใครอีกหลายคนได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองเป็น